สามเหตุผลที่คนไม่ซื้อของคุณอย่างแรกเลยนะก็คือเขาไม่รู้ตัวเองเลยว่าเขามีปัญหาที่เขาจะต้องแก้นะคะถ้าคุณเคยดูแบบว่า พวกทีวี direct ตอนกลางคืนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันจะแบบว่าพูดประมาณว่าคุณกำลังมีปัญหาลดน้ำหนักไม่ได้ใช่ไหมทำอันนู้นไม่ได้ใช่ไหมทำอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งจริงเราอาจจะไม่ได้มีปัญหานะแต่พอเราเริ่มฟังเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะมีปัญหาจริงๆว่ะเราต้องการสินค้าอะไรมาแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยด่านแรกเลยนะคืออะไรคือคุณต้องกระตุ้นให้ลูกค้าหรือคนที่เข้ามาดูของของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าอะไรว่าเขามีปัญหาก่อนเหตุผลที่2นะคืออะไรคือเขารู้แล้วว่าเขามีปัญหาแต่ว่ายังไม่รีบแก้คือแบบเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรก็คือการเร่งให้เขารู้ว่าเขาทำไมเขาต้องรีบนะคะเช่นอาจจะเป็นโปรโมชั่นก็ได้ว่าโปรโมชั่นหมดวันนั้นวันนู้นวันนี้หรือคุณจะไปกระตุ้นปัญหาเขาว่าเฮ้ยมันเป็นในนี่นะมันส่งผลต่อระยะยาวนะถ้าคุณไม่แก้ตอนนี้เนี่ยปัญหามันจะทำไมมันอาจจะเรื้อรังได้เช่นอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างนึงหรืออะไรเงี้ยพวกแบบปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นตัวเร่งได้เช่นกันหรือว่าคุณจะเร่งด้วยการจัดโปรโมชั่นก็ได้ต่อไปอย่างที่3นะคืออะไรคือไม่มีเงินนะง่ายๆเลยไม่มีเงินแต่ติน่าอยากให้รู้ไว้ว่าเวลาที่คนปฏิเสธไม่ซื้อของคุณเพราะไม่มีเงินเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาแค่ทำไมเขาแค่ยังไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเสนอไปในสินค้าของคุณนะคะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะคนเนี่ยถ้าอยากได้จริงๆนะเขาจะหาเงินมาซื้อสิ่งนั้นให้ได้ยกตัวอย่างนะคนเนี่ยซื้อบ้านเนี้ยสามารถที่จะทำไมยอมติดหนี้เป็น 10-20 ปีใช่ไหมเพื่อที่ว่าจะผ่อนบ้านทั้งที่ไอ้บ้านหลังนั้นเนี่ยเงินเนี่ยเป็นล้านเป็นหลายล้านอะไรเงี้ยมีที่จะผ่อนไหมมีที่จะซื้อตอนนั้นเดี๋ยวนั้นไหมไม่มีแต่ทำไมเขาเห็นคุณค่าของการที่อยากที่จะมีบ้านของตัวเองนะคะเหมือนกันสินค้าคุณนะถ้าเขาเห็นคุณค่ามันจริงๆนะเขาจะหาเงินแล้วก็มาซื้อของคุณให้ได้แต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่านะเขาก็อ้างไปว่าไม่มีเงินซึ่งอาจจะไม่มีจริงหรืออาจจะเป็นข้ออ้างนะว่าเขาเนี่ยไม่อยากที่จะไม่อยากที่จะรวบรวมเงินเพื่อมาซื้อของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะว่าไอ้สิ่งที่คุณนำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยมันมีคุณค่าพอหรือเปล่าคุณค่าคือถ้าเขาซื้อไปเนี่ยแล้วเขาจะได้อะไรอาจจะเป็นคุณค่าทางจิตใจอาจจะเป็นการลงทุนบางอย่างหรืออะไรเงี้ยนะเขาจะได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มเงินไหมถ้าคุณค่าของคุณเคลียร์นะเขาก็ทำไมเขาก็ซื้อของคุณนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ติน่านะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้การติดตามกันเนาะเดี๋ยวติน่าจะมากับคลิปดีๆเทคนิคการขายแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ